สวัสดีครับ ชาว droidsans เดี๋ยววันนี้เราจะมา review ในส่วนของ application handcent นะครับ ก็คือเป็น application ในส่วน เป็น application ที่ช่วยในการ รับส่ง SMS แล้วก็ MMS นะครับ โดยปกตินะครับ ปกติถ้าเรารับ SMS มาก็จะมี notification list ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเวลาเราจะอ่านเนี่ย ที่ notification toolbar ด้านบนก็จะมี สัญลักษณ์ว่า SMS มานะครับ เราก็เลื่อนดูนะครับปุ๊บ เนี่ยครับ ก็จะเข้าไปอ่าน message นะครับ ซึ่งบางทีบางคนบอกเอ๊ะมันยุ่งยากหลาย step เกินไป อยากได้อะไรที่แบบว่ามัน pop up เลยหรือแบบว่าที่มันคล้ายๆ iPhone ที่ pop up ขึ้นมาเวลา message เข้านะครับ เราก็จะมาลองดูกันนะครับ โดยเข้าไปที่ Market นะครับ Search นะครับ พิมพ์คำว่า handcent นะครับ จะมี handcent Keyboard handcent SMS นะครับ นี่ครับ โปรแกรมที่เราจะทดลองวันนี้คือ handcent SMS นะครับผม นี่ครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมา เดี๋ยวรอให้ดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ โปรแกรมโหลดเสร็จแล้วนะครับ handcent SMS นะครับ release note ครับ นี่ส่วน interface ครับ โดยจะเป็นการดึงเอา SMS ทั้งหมดที่เรามีอยู่ในเครื่องครับ เอามา display ครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูในส่วนของ handcent SMS อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ มันจะมีส่วนของ setting นะครับ นี่ครับ เราสามารถจะเปลี่ยน skin เปลี่ยนธีม conversation style นะครับ เป็นลักษณะของ iPhone ที่เป็นลักษณะการตอบข้อความซ้ายขวานะครับ การโหลดฟอนต์เพิ่ม ขนาดของฟอนต์ของ message นะครับ เล็กใหญ่ได้ตามใจชอบนะครับ ต้องการให้โชว์ contact picture หรือเปล่านะครับ bubble setting conversation list smiley เวลาพิมพ์นะครับผม ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของนี่ pop up นี้ก็คือว่าถ้า message มานะครับ แล้วในเครื่องเราว่าอยู่ในโหมด standby ที่จอดำนะครับ pop up เนี่ยคือว่าหน้าจอจะขึ้น message เลยนะครับ pop up setting ครับ ถ้า privacy mode ก็คือว่าจะโชว์เฉพาะ ชื่อคนส่ง แต่ไม่โชว์ข้อความครับ เพราะว่าบางทีแบบ message มาแล้วเนี่ย ข้อความอาจจะไม่เหมาะแบบคนอาจจะมาแอบอ่านได้นะครับ ถ้า privacy mode ก็คือจะปิด ในส่วนของข้อความไว้นะครับ นี่ครับ มีลูกเล่นเช่น blur background การ ตอบทันทีบนหน้า message เวลาที่ display มาก็ได้เลยนะครับ ซึ่ง setting เนี่ยค่อนข้างจะ เยอะแล้วก็ปรับแต่งได้ เยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนการ ใส่ signature ทุก message เวลาที่เรารับส่งนะครับผม เนี่ยครับ มี ฟีเจอร์เยอะเต็มไปหมด ครับ จนผมว่านี่มันเยอะเกินไปมันปรับแต่งไม่รู้จะจับยังไง เดี๋ยวเรามาทดลองกันก่อนนะครับ ว่าเนี่ย ไอ้ส่วนของ pop up เนี่ยมัน work ยังไงนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราเลือก มีโปรแกรม Message 2 อันเนี่ยนะครับ เช่นอันแรกคือในส่วนของ Messaging ธรรมดานะครับเนี่ยครับ คือมันจะ detect message ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องลอง setting นะครับ แล้วเลือกให้ notification เนี่ย เป็น off เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขึ้นเตือนว่ามี message เดียวกันแต่ขึ้นเตือน 2 โปรแกรมนะครับแต่ผมก็จะเป็น off ไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมา ใช้ตัว handcent เป็นตัว message หลักนะครับ นี่ครับ notification เนี่ยครับ notification on อยู่แล้ว โอเค ใช้ได้ครับ โอเคเรากลับไปที่หน้า launcher นะครับ แล้วก็จะปิด เป็น sleep mode ครับ เดี๋ยวลองดูครับ ถ้ามี message มานะครับ จะมีการ pop up ยังไงนะครับ เห็นไหมครับ pop up มาทันทีนะครับ นี่ครับ เราสามารถพิมพ์ตอบได้เลยก็ได้ครับ เนี่ยครับ นะครับพิมพ์ตอบที่หน้านี้ได้เลยนะครับ reply ปุ๊บ นะครับเรียบร้อย แล้วก็จะไปดู ในส่วนของการ display นะครับว่า ตัว handcent นี่มัน ลักษณะของการ โชว์ conversation style นี่มันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับนะครับจะเป็น conversation แบบ iPhone เห็นไหมครับ เลือกได้นะครับ นะครับ message มาจากใครนะครับ แล้วก็ข้อความมาอย่างไรบ้างส่งรับส่งกันเมื่อไหร่ เห็นไหมครับ นี่เป็นแอปตัวหนึ่งที่เราว่า เป็นแอปที่ค่อนข้างจะทำงานได้สมบูรณ์แล้วก็ทำงานได้บน Android แทบจะทุกตัวครับไม่ว่าจะเป็น Magic หรือว่าจะเป็นตั้งแต่รุ่น G1 จะเป็น Milestone หรือว่าเป็น Nexus 1 ก็ยังทำงานได้นะครับผม ครับวันนี้ขอจบการ review แอปเพียงแค่นี้นะครับผม พบกันใหม่ครับ